สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทที่ใหญ่และสำคัญที่สุดในโลกกลาโหม นั่นก็คือ Lockheed Martin หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อ LMT นั่นเองครับ LMT ไม่ได้เป็นแค่บริษัทผลิตอาวุธทั่วไป แต่เป็นหุ้นกลาโหมเบอร์หนึ่งของโลก ที่ขับเคลื่อนนวัตกรรม ด้านเทคโนโลยีการบินและอวกาศขั้นสูง วันนี้เราจะมาดูกันว่าบริษัทที่มี Backlog หรือยอดคำสั่งซื้อรอส่งมอบ แตะ 179,000 ล้านดอลลาร์นี้ น่าลงทุนแค่ไหน และที่สำคัญเราจะมาสรุปผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 แบบเข้าใจง่ายๆกันครับ เพื่อให้นักลงทุนทุกท่านมองเห็นภาพรวมของโอกาสและอนาคตของ LMT ไปพร้อมกัน LMT คือใคร ธุรกิจการยับยั้ง Lockheed Martin คือบริษัทเทคโนโลยีกลาโหมและการบินอวกาศระดับโลกครับ โดยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ และสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านความมั่นคง วิสัยทัศน์หลักของบริษัทคือ 21st Century Security หรือการให้บริการ Solution ภารกิจแบบครบวงจร หรือ All Domain Mission Solutions ซึ่งหมายถึงการส่งมอบระบบป้องกันที่ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางน้ำ อากาศ หรืออวกาศ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือแก่นแท้ของธุรกิจ ตามคำกล่าวของ CEO นั้น LMT ไม่ได้ทำแค่ธุรกิจการบินและอวกาศเท่านั้น แต่โดยพื้นฐานแล้ว พวกเขาทำธุรกิจการยับยั้ง หรือ Deterrence Business ครับ ซึ่งหมายถึงการสร้างศักยภาพทางการทหารที่แข็งแกร่งพอ ที่จะยับยั้งคู่แข่งไม่ให้กล้าโจมตี ดังนั้น เป้าหมายของพวกเขาจึงเป็นการให้บริการระบบที่ผ่านการทดสอบในสนามรบ หรือ Battle Tested System ให้กับรัฐบาลสหรัฐและพันธมิตรทั่วโลก เพื่อรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพของโลกเอาไว้
4 ส่วนธุรกิจหลัก Revenue Segments LMT แบ่งรายได้ออกเป็น 4 ส่วนธุรกิจหลักตามลักษณะของผลิตภัณฑ์และบริการที่พวกเขาทำ ซึ่งแต่ละส่วนก็เป็นสุดยอดในสายงานนั้นๆ ครับ 1. Aeronautics AERO คือธุรกิจการบินครับ เป็นพระเอกของบริษัทเลย เพราะเป็นผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกอย่าง F-35 รวมถึงตำนานอย่าง F-16 และเครื่องบินขนส่ง C-130J 2. Missile and Fire Control MFC ธุรกิจขีปนาวุธและการควบคุมการยิงครับ พวกเขาผลิตระบบป้องกันภัยทางอากาศ และขีปนาวุธชั้นนำ เช่น PAC-3 ที่ใช้ป้องกันภัยทางอากาศ ขีปนาวุธโจมตีระยะไกลอย่าง JASSM LRASM และขีปนาวุธรุ่นใหม่ PRSM 3. Rotary and Mission Systems RMS ธุรกิจนี้ครอบคลุมระบบโรตารี่หรือเฮลิคอปเตอร์ เช่น Black Hawk และ CH-53K King Stallion รวมถึงระบบภารกิจที่ซับซ้อนอย่าง C6 ISR ซึ่งเป็นระบบบัญชาการ ควบคุม และข่าวกรองครับ 4. Space ธุรกิจอวกาศครับ ครอบคลุมโครงการอวกาศที่สำคัญ รวมถึงระบบป้องกันขีปนาวุธยุทธศาสตร์ เช่น FBM ขีปนาวุธที่ปล่อยจากเรือดำน้ำ และ NGI ระบบป้องกันขีปนาวุธยุคหน้า Insight สำคัญที่เราเห็นในไตรมาส 3 ปี 2025 คือ MFC มีการเติบโตของยอดขายสูงที่สุดถึง 14%ซึ่งสะท้อนถึงความต้องการขีปนาวุธที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากจากสถานการณ์ความขัดแย้งทั่วโลก จุดแข็ง Backlog และ Book to Bill มาดูจุดแข็งที่ทำให้ LMT มีความมั่นคงในระยะยาวกันครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ปัจจุบัน LMT มี Backlog หรือยอดคำสั่งซื้อที่รอการส่งมอบ และรับรู้เป็นรายได้แล้วถึง 179.07 พันล้านเหรียญสหรัฐครับ ตัวเลขนี้เป็นสถิติใหม่ของบริษัท และ CEO ย้ำว่ามันครอบคลุมยอดขายกว่า 2 ปีครึ่งเลยทีเดียว นี่คือรากฐานที่แข็งแกร่ง และเป็นหลักประกันของรายได้ในระยะยาวให้กับบริษัท นอกจากนี้เรายังดูที่ Book to Bill Ratio ในไตรมาส 3 ปี 2025 ได้อยู่ที่ 1.7 เท่าครับ ซึ่งหมายความว่าในทุกๆ 1 ดอลลาร์ที่บริษัทส่งมอบสินค้าออกไป บริษัทได้รับคำสั่งซื้อใหม่เข้ามาถึง 1.7 ดอลลาร์ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าความต้องการระบบกลาโหมที่แข็งแกร่ง จากทั้งรัฐบาลสหรัฐ และพันธมิตร ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะความไม่สงบของสถานการณ์โลกเป็นปัจจัยหนุนที่สำคัญครับ
สรุปผลประกอบการ Q3 ปี 2025 มาสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ปี 2025 กันครับ ซึ่งต้องบอกว่า LMT ทำผลลัพธ์ได้แข็งแกร่งเลยทีเดียว ยอดขายหรือ Sales อยู่ที่ 18.6 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น 9%เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้า Segment Operating Profit ก็เพิ่มขึ้น 9%เช่นกัน โดยที่อัตรากำไรหรือ Margin ก็ยังคงที่ที่ 10.9%แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของยอดขายและกำไรที่สอดคล้องกัน Diluted EPS หรือกำไรต่อหุ้นปรับลดทำได้ 6.95 ดอลลาร์ต่อหุ้น เพิ่มขึ้น 2.2%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และที่น่าจับตามองที่สุดคือ Free Cash Flow หรือ FCF สูงถึง 3.3 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งพุ่งขึ้นถึง 60.7%เมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ Takeaway สำคัญของไตรมาสนี้คือ บริษัทมีการเติบโตของยอดขายที่ดีตามคาด และที่สำคัญที่สุดคือ Free Cash Flow พุ่งแรงมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการปรับปรุงเงินทุนหมุนเวียนที่ดีขึ้น โดยเฉพาะจากดีลสัญญา F-35 ล็อตที่ 18 และ 19 ครับ
FCF และการตอบแทนผู้ถือหุ้น เมื่อพูดถึง Free Cash Flow ที่พุ่งขึ้นแล้ว เรามาดูกันว่าเงินสดก้อนใหญ่นี้ถูกนำไปใช้อย่างไร FCF ในไตรมาส 3 ปี 2025 ที่ 3.3 พันล้านดอลลาร์นี้ ส่วนใหญ่มาจาก Working Capital Improvement หรือการบริหารเงินทุนหมุนเวียนที่ดีขึ้น ซึ่งแสดงถึงประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และการบริหารจัดการเงินสดของบริษัทครับ สำหรับการจัดสรรเงินทุน LMT มีความมุ่งมั่นในการให้ผลตอบแทนแก่ผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ ในไตรมาสที่ 3 พวกเขาได้ ซื้อหุ้นคืนไป 1.0 พันล้านดอลลาร์ จ่ายเงินปันผลไป 0.8 พันล้านดอลลาร์ และถ้าเรามองย้อนกลับไปหา 9 เดือนแรกของปี 2025 บริษัทได้จ่ายเงินปันผล และการซื้อหุ้นคืนรวมกันถึง 4.6 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงถึง 110%ของ Free Cash Flow ในช่วง 9 เดือนแรกเลยทีเดียวครับ ข้อสรุปก็คือ FCF ที่สูงมากนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า LMT มีสภาพคล่องทางการเงินที่แข็งแกร่ง และสามารถรองรับการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ และจ่ายผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องให้กับนักลงทุนได้อย่างมั่นคง
แนวโน้มปี 2025 ปรับเพิ่มเป้าหมาย ด้วยผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง บริษัทจึงได้ปรับเพิ่มคาดการณ์ทางการเงินสำหรับปี 2025 โดยรวมครับ Sales ยอดขายปรับเพิ่มขึ้นเป็น 74.2 ถึง 74.7 พันล้านเหรียญ ซึ่งคิดเป็นการเติบโตโดยธรรมชาติประมาณ 5%เมื่อเทียบเป็นรายปี Diluted EPS กำไรต่อหุ้นปรับลด ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 22.15 ถึง 22.35 ดอลลาร์ต่อหุ้น FCF Free Cash Flow ยังคงคาดการไว้ที่ 6.6 พันล้านเหรียญ ปัจจัยหนุนสำคัญที่ทำให้บริษัทมั่นใจในการปรับเพิ่มเป้าหมายนี้ มาจากการเร่งสายการผลิตขีปนาวุธในธุรกิจ MFC และการที่สามารถสรุปสัญญาบำรุงรักษา F-35 ระยะยาวได้สำเร็จ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเติบโตของรายได้ต่อไปครับ โอกาสเติบโตจากสัญญาใหญ่ MFS โอกาสในการเติบโตในระยะยาวของ LMT ถูกตอกย้ำด้วยสัญญาขนาดใหญ่ที่มีการลงนามในช่วงไตรมาส 3 และต้นไตรมาส 4 ครับ เราสามารถสรุปเป็นตัวย่อ MFS ได้ดังนี้ M ย่อมาจาก Missile MFC LMT ได้รับสัญญาใหญ่ถึง 9.8 พันล้านเหรียญสำหรับระบบ PAC-3 MSE ขีปนาวุธเกือบ 2,000 ลูก และสัญญาอีก 9.5 พันล้านเหรียญสำหรับขีปนาวุธ JASSM และ LRASM
F ย่อมาจาก F-35 มีการสรุปสัญญาล็อต18/19 มูลค่า 11,000 ล้านเหรียญ เพื่อผลิตเครื่องบินอีก 151 ลำ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของธุรกิจ Aeronautics S ย่อมาจาก Sustainment Aero บวก RMS ได้มีการลงนามสัญญาบำรุงรักษา F-35 ระยะยาวมูลค่า 15,000 ล้านเหรียญเป็นระยะเวลา 4 ปี และสัญญาสำหรับเฮลิคอปเตอร์ CH-53K King Stallion สูงสุดถึง 10.9 พันล้านเหรียญ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างโครงการ Golden Dome และการพัฒนา Space Based Interceptor SBI ซึ่งใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง Gen AI อีกด้วย Take away คือสัญญาเหล่านี้คือการันตีรายได้ในอีก 3-5 ปีข้างหน้า และทำให้ Backlog แข็งแกร่งอย่างที่เห็นครับ
ความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องรู้ แน่นอนว่าไม่มีธุรกิจใดที่ปราศจากความเสี่ยงครับ นักลงทุนควรทราบถึงปัจจัยเหล่านี้ การพึ่งพิงรัฐบาลสหรัฐ รายได้ของ LMT ส่วนใหญ่มาจากสัญญากับรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งหมายความว่ารายได้จะผันผวนตามการจัดสรรงบประมาณกลาโหมครับ ความไม่แน่นอนของงบประมาณ หรือแม้กระทั่งการ government shutdown ก็เป็นความเสี่ยงที่กระทบโดยตรงได้ ความเสี่ยง Fixed Price LMT มีสัญญาประเภท Fixed Price ที่ซับซ้อน โดยเฉพาะโครงการอัปเกรด Block 4 ของ F-35 ซึ่งหากต้นทุนการผลิต หรือการพัฒนาสูงกว่าที่ประมาณการไว้ บริษัทจะต้องรับภาระขาดทุนนั่นเอง ปัญหา Supply Chain ถึงแม้ความต้องการจะสูง แต่การเร่งผลิตขีปนาวุธ ขึ้นอยู่กับซัพพลายเออร์หลัก เช่น ผู้ผลิต Solid Rocket Motor ซึ่งอาจทำให้เกิดความล่าช้าได้ หาก Supply Chain ติดขัด แรงกดดันบาง segment ธุรกิจ RMS มีการปรับลดคาดการณ์ยอดขายปี 2025 ลงถึง 500 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากความล่าช้าในการเร่งสายการผลิตเฮลิคอปเตอร์ ที่โรงงานซิคอสกี้ สรุปมุมมองการลงทุน มาถึงบทสรุปกันครับว่า เราควรจะมอง LMT ในฐานะนักลงทุนอย่างไร LMT ถือเป็นหุ้นกลาโหมที่แข็งแกร่งที่สุด และอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด ที่จะได้รับประโยชน์สูงสุด ในสภาวะภูมิรัฐศาสตร์ที่ตึงเครียดทั่วโลก จุดเด่นที่เราเห็นคือ Backlog ระดับสถิติ ที่ให้ความมั่นคงของรายได้ในระยะยาว FCF ที่สูง ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับการลงทุนและให้ผลตอบแทน เป็น Dividend Payer ต่อเนื่อง โดยมีการเพิ่มเงินปันผลติดต่อกันมาถึง 23 ปี ข้อแนะนำคือ LMT เป็นหุ้นที่ทำหน้าที่เป็นหุ้น Defensive ที่มีการเติบโตที่มั่นคง หรือ Stable Growth เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความปลอดภัย และผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ผ่านการเติบโตของรายได้ และการจ่ายเงินปันผล อย่างไรก็ตาม คำเตือนสุดท้ายคือ ข้อมูลประมาณการทางการเงินใดที่ถูกนำเสนอ เป็นเพียงการคาดการณ์หรือ forward looking statements เท่านั้น ผลลัพธ์จริงอาจแตกต่างจากที่คาดการไว้ได้มาก ดังนั้น โปรดศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ